มาตาเอ้ยมากางเต็นท์
จะดูซีรีส์
เออ โอเคเดี๋ยวเราลงทะเบียนก่อนนะคะโอ้ยเขามีคาเฟ่สวยงาม กางเต็นท์ค่ะ ชื่อโอค่ะ จองไว้3คน โอเค เรามาลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว3คน แค่ขับรถลงไปเลย อันนี้มันเป็นในส่วนของคาเฟ่นะคะสวยงามมาก
จ่ายเงินมัดจำเรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยวค่อยไปกางเต็นท์ก็คือขับไปข้างในหน่อย
ลองขับลงไปไหนอะ
เนี่ยค่ะเขาบอกให้ขับลงไปเลย
เออก็ขับลงไปเลย
คนขับนะคะ เดอะแคมป์ตะนาวศรีคาเฟ่
ก็โอเคนะชอบนะใกล้นะ
ใช่ใกล้ดี
เออ วันนี้ไงน้ำ
น้ำ บ่อ คาเฟ่เขาสวยดีนะ
รถทุกคันที่เข้าลานรบกวนลงทะเบียนอ่านลงแล้ว
เราลงแล้วเรียบร้อย
โอ้แต่พื้นที่เขาใหญ่มาก
บอกว่า
โอ้แต่ถ้าเดินมันก็ไกลอยู่
มีนี่ด้วย ไม่ใช่ของเจ้าของ
ถ้าเราเดินลงมาก็ไกลอยู่นะ
นี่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 
อะไรอ่ะ
เพื่อนหนูเพื่อนหนู
มีเป็ดพุยค่ะ
อย่านะมันจิกนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปอะอยากถ่ายรูปอุ้ยทำไมเป็นหน้า เนาะ เนาะมันสวยมากเลยอะ
เฮ้ยมันมีตัวหลงมาเปล่า
เออ เมื่อกี้เจอน้องห่านไหมคะทุกคนหุยแต่ร้านสวยอ่ะ
เออเออว่ะทำไมเอาที่ ให้จอดไหนวะวนไหน
มีด้านซ้ายอยู่อะ
อ๋อให้จอดนี่ก่อน
ซ้ายขวาได้หมด
จอดนี่ก่อน โอเค จอดนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวลงของก่อน แต่ห้องน้ำมี
ห้องน้ำมีสองจุดนะพี่สี่ ไม่กี่เท่า
ขับลงไหน
ที่เท่าตรง
อ๋ออ๋อมีสองจุด
ใช่
อ๋ออยู่ตรงนี้
ไม่ตรงก็มี แต่จะได้บอกคุณน้อย
เออตรงนี้ ตรงนี้ส่วนตัว
อ๋อ
ไม่หนูว่าตรงเนี้ยเบื้องเนี้ยตรงไฟอ่ะ แล้วก็มีหินชาตรงเนี้ยถ่ายรูปสวย
ก็คือเอาตรงนี้ใช่ไหม
ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า โอเคทุกคนเราเลือกมุมนี้นะคะเดี๋ยวเราเต็นท์มาลง วันเสาร์อาทิตย์เขาก็ขอความร่วมมือในการที่ถ้าจะกาง tarp ก็ให้กางข้างหน้าเต็นท์ไม่ให้กางข้างๆแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาหรือปกติเนี้ยก็ฟรีสไตล์กางได้เลยแต่วันนี้ก็คือเราถามเขาแล้วประมาณเกือบ80 คน
อืม
ใช่ไหมคนเดียวว่า
ใช่
คนเยอะแต่ลานใหญ่ทุกคนลานใหญ่มากสวยสวยมากดูดิร่มอ่ะคือชอบอ่ะแล้วข้างหน้ามีคาเฟ่แล้ววันนี้เหมือน มีอะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ย
อืม
เนี่ยพวกเนี้ยน้ำเนิ้มของขายใช่ไหมเหมือนงานวัดเลยอะ
บูธ บูธขาย
แล้วก็ห้องน้ำมี2 จุดเดี๋ยวจะพาไปเดินดู อยู่ตรงไหนก็ใกล้แต่
ตรงนี้ขายอยู่ตรงนึงขายตรง
ใช่ แล้วน้ำมาสวยมากมีรถเข็นให้บริการปลั๊กต่อเยอะมาก ปลั๊กต่อเนี่ยเยอะใช่ไหมล่ะเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนเดี๋ยวพาไปดูนี่ เห็นไหมปะ
พนักงานร้านนี่คือ คนเดียวทุกร้านเลยเนี่ย
<laughs> ดูทิศก่อน เขาคุณผู้ชายเขา ซีเรียสเรื่องทิศอยู่นะคะ ทิศนอน โอเคอันนี้ทิศตะวันตกแล้วเอาหัวไปทางนี้เนาะ หัวนอน
เหนืออยู่ไหน
นี่ใต้เหนืออยู่นี่
ใต้ใช่ไหม
เราลองตรงนี้ ทิศนี้ ก็คือมุมนี้เลย ผู้ชายเขาซีเรียส ตก เหนือ โอเค กลางเต็นท์ ก็วางไว้ก็ได้นี่ก็ อ่ะใช่ปะ
เอามาถึงก็พวกมาเลย
เข้าไป โหถ้าไม่มีเบาะนะ
ให้กูเข้าก่อน ไฟใกล้เคียงไหม
คนแล้วก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องเราใกล้ห้องน้ำจุดที่หนึ่งสุดเดี๋ยวเราจะไปรีวิวตรงห้องน้ำจุดที่หนึ่งสุดก่อน ตรงล้างจานอยู่ข้างนอกตรงนี้แล้วในห้องน้ำใช่
แป๊บเดียวที่จอดรถเต็มแล้ว
อันนี้มุมจอดเราก็จะจอดข้างๆแบบนี้นะคะ ห้องน้ำมันจะมีจุดนี้อยู่ แล้วก็ลานอะมันจะกว้างแต่ตรงนู้นเลยเห็นปะตรงจุดนู้นเลยเห็นไหม คาเฟ่ก็คือเราลงมาจากทางนี้นะเราลงมานี่ก็จะเป็นที่จอดรถ ข้างหน้าจะเป็นริมน้ำหมดเลย ของเราเลือกกางตรงนี้ก็คือหลบมาหน่อย หลบมุมคนมานิดนึง เพราะว่าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่จริงๆก็ยังว่างอยู่นะ ยังว่างอยู่วันนี้รับ80 คนนะแล้วก็ยาวไปถึงนู้นเลย นู่น พาไปดูห้องน้ำ โอเค เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะคะทุกคน นี่ห้องน้ำสะอาดมาก ห้องน้ำนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ มีชักโครก ก็ ห้องน้ำอ่าง จุดวาดภาพ มีข้าวโพดต้มเลยนี่ข้าวโพดต้มน่ากินมาก มีกิจกรรมให้เล่นทุกคนดู พาไปดูห้องน้ำอีกหนึ่งจุดนะคะ อันนี้คือจุด อยู่ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่
จุด ใช่ประมาณสัก
แต่คือถ้าใครแบบว่า
100 เมตร
กางตรงนี้ใช่ไหมห้องน้ำก็จะเป็นจุดนี้
ใช่ก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ สะดวกกว่า
ใช่ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่ารวมคนเยอะกว่า
ห้องน้ำนี่คนละแบบเลยนะ
อ๋อ นี่ อันนี้ก็จะแบบ modern หน่อย
ใช่
ถ้าจุดล้างจานตรงนี้ดีอยู่นะ <laughs> เราไปเดินอ้อมทำไม นี่ก็สะอาดเหมือนกันทุกคน ก็คือเปลี่ยนรองเท้าเหมือนกันนะคะ จุดเปลี่ยนรองเท้าคืออยู่ตรงนี้ แยกชักโครก กว้าง โอ้มีหลายห้องอ่ะ ห้องอาบน้ำที่นี่ก็จะแยก ถ้าเป็นตรงนี้แยกหมด นี่คือมุมริมน้ำทุกคนมาก น้ำใสไหมเปลี่ยนรองเท้ายัง
อืม เปลี่ยนแล้วไปนะ
แล้วเปลี่ยนรองเท้าแต่ไม่ถอดถุงเท้า
เอ้ยก็ถอดได้ทีหลัง
ไหน ดูดิ ดูน้อง เปลี่ยนรองเท้าแต่ไม่ถอดถุงเท้างง
ถอดได้ทีหลังไงเพราะรองเท้ากัด เออ
เป็นไงมาอย่างนี้มาอย่างนี้บ้างชิลไหม
รองเท้ามันกัด เออ
ดีไหมเออ
เปลี่ยนได้ถอดได้ทีหลังรองเท้ามันกัดเป็นไงเย็นไหม
นี่อะไรวิว
อุ้ยเย็นมากน้ำน่าเล่นมาก
โอ้ใสอยู่นะเนี่ย
อุ้ยน่าเล่นเลยแหละสบายเลยเอาแล้วใส่รองเท้ามาทำไมเนี่ย
เฮ้ยรองเท้ามันกัด
รองเท้าคู่ไหนกัด
นี่ไงคู่นี้ยังไม่หายกัดเลยเนี่ยมันยังกัดอยู่นะกัดยังไม่เลิกไงก็เลยต้องใส่ให้มันหายกัดก่อน
น้ำแบบเย็น เย็นจริง
ลงมาสิ
เออ
เย็นไม่ลงมาเหรอจ้าคนใส่ถุงเท้าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลง
เดี๋ยวที่นี่ทุกคน
อุ้ยเย็นมากให้น้ำบำบัด
ที่เนี่ยน้ำใสมาก ดูดิแล้วมันไหลไปถึงตรงนู้นอ่ะ นี่เห็นปะ
แล้วประเด็นคืออยู่ต้นทางเข้าสวนผึ้งด้วย
ใช่ คือแบบ มันไม่ไกลเลย
คือมันดีมาก
อันนี้ก็คือบริเวณลานทั้งหมดเลยนะคะ มองจากข้างหน้า ที่นี่ก็คือสัญญาณโทรศัพท์อ่ะ มีครบทุกเครือข่ายเลยปะของฟุกมีใช่ปะก็คือของเราขึ้น 5G อ่ะทุกคน แต่มี Wi-Fi ไหมเมื่อกี้เหมือนไม่เห็น
ไม่มี
เออไวไฟก็คือไม่เห็นนะคะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูคาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวเราสั่งหมูกระทะมากินเพราะวันนี้เรามาแบบไม่ได้เตรียมกับข้าวอะไรมาเลย เราก็มาหากินข้างหน้าเหมือนเดิมเรามาแคมป์แบบสบายสไตล์เรานะคะ เย็น สดชื่น
ดูร้านใหญ่เหมือนกัน
ใช่ลานใหญ่มาก ที่ลานมีรถเข็นให้ใช้พร้อม ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนกัน นะ
ไปแคมป์ไอคาเฟ่
คาเฟ่
เดอะแคมป์คาเฟ่
ใช่ ซึ่งมันก็แอบไกลอยู่เหมือนกัน แต่เมื่อกี้เราเห็นน้องห่านเดิน
แต่เขาจะเอาเข้ากรงยัง
ก็ <laughs> ไม่รู้
แล้วไปดึกไปเย็นแล้วนะ
เออ เราจะเดินไปล้อๆนะคะ เพราะว่า มันถามว่าห่างไหมก็ห่าง ไม่มาก เอาใช้ทางไปเดินเดินไปทางห่างเดินเลยเหรอ
เออเนี่ยเดินตามห่าน
<laughs> เดินตามห่างหมาไม่กัด
ห่านไม่กัดห่านจิกจิก
เออ
มันไปไหนหมดแล้ว
ใช่แต่แดดมันก็เริ่มลงแล้วเพราะว่ามันเป็นช่วง
เออบอกแล้วใส่เขาก็เก็บเข้ากรงหมดแล้ว
4 โมงเย็นแล้วไง
ห่านเอาไปนอนหมดแล้วเอาไปต้มหมดแล้วใช่
เขาน่าจะมีอุปกรณ์เช่าเต็นท์อยู่เลยในตรงนี้ ก่อนแคมปิ้ง
ใครขาดกระทะเปล่า
<laughs> ตอนนี้เขาลดน้ำนะคะ เรามีความรู้สึกว่า
ทำเลย
ใช่ห่านอยู่ไหนอ่ะ
ฮะห่าน
เหมือนได้ยินเสียง
นี่ไง
ระวังห่านจิกนะคะ
นี่ นี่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 
ภารกิจตามหาห่าน อ๋ออยู่ตรงนี้ อุ้ยน่ารัก เฮ้ยมันอยู่ในนี้มันคือ
มันแอบขายหงส์เหมือนกัน
อืมใช่ดูดิ
ฮัลโหล มาแล้ว
<laughs> มาแล้ว เสียงใครอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันน้องเดินมา
ตอนนี้ฮะกำลังเดินเข้ากรมนะฮะ เดินเป็นแถวเลย มาแล้ว
ไปไหนอะ เขาบอกว่าเดินตามหาหาไม่กัด เอาน้อง
อ๋อมีตัวคุมมีตัวคุมไปไปบอกเงี้ยไป
ไปไหน
ไปไหนไปไหนไปแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปตามน้องห่าน
เราไปคาเฟ่ข้างบนเนี่ย
เราก็ว่างจัดเนาะ
ดูห่าน
เขาเรียกว่า มาตามติดชีวิตห่าน
ระวังระวังที่หมาเหยียบแล้วเรียบร้อย
ไหน
ยกขาขึ้นดิขาขวา
อุ้ย ทำยังไงอ่ะ
ล้างไง
ใช่ขี้เยอะมาก
ฮะ
มันเป็นขี้ห่านที่
อุ้ยน่ารักอ่ะบ้านอย่างเงี้ย
น่ารัก
นี่ถือคาเฟ่
ไม่ถึงหรอกคาเฟ่วันนี้
เดินล้อไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ตรงนี้สวยอ่ะ
หนูเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็ตามไป มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัว เลขที่ออกงวดนี้คือ10ไม่หนูเข้าไปรอเลยเดี๋ยวมันก็ตามไป ตามติดชีวิตอ่านนะครับ
เออนางเดินมา
ทำไมเขาเข้าหลังร้านนะ
ก็มันมีหลังร้านให้เขา
ปิดกี่โมงอะครับ ปิด5 โมงเปิดกี่โมงครับ8 โมงเช้า
เป็นน้ำใครบ้างคะนี่คือเรามาคาเฟ่นะคะ เป็นไง
อืม
เดีย
อืม
เดีย คาโบนาร่าที่ถูกต้อง อร่อยทุกคนใครมาแคมป์ก็มาอุดหนุนอาหารคาเฟ่ได้นะ
อร่อยนะ
มีหลายอย่างอร่อยมาก
พนักงานใจดีด้วย
แต่
เดี๋ยว อันนี้คือเรามากินเป็นออเดิร์ฟก่อนมื้อเย็นที่เราสั่งหมูกระทะไว้อีก2ชุด
แต่ปิด5 โมงนะ
ใช่แต่ปิด5 โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
5 โมง
ตอนนี้ 4:59 แต่เราบอกว่าก็นั่งทานได้นั่นแหละแต่น้องเขาก็เก็บของกันอยู่อะ โอเคเดี๋ยวเราทานแล้วมันมีเฟรนช์ฟรายอย่างหนึ่งแล้วก็กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ เดินไปแคมป์แล้วก็รอหมูกระทะช่วงเย็นแล้วแหละ ที่นี่มีพนักงานต้อนรับนะคะดู ไป ไป
ดูมันหน้ามัน
มันอ้วนอยู่นะ ดูดิน้องน่ารักมาก บ๊ายบาย นี่มีอีกตัวหนึ่งไอตัวนู้น
ตามหนูเลยอ่ะ
ตาม
พ่อมันไปไหนวะ
แบบโอ้โหอ้วนข้างมาก
หมายถึงหมูหมายถึงหมาใช่ปะ โอ้ยลานตอนเย็นนะคะบรรยากาศ เงียบมากทุกคน จุดขึ้นลงของไม่จอดแช่นานก็คือจุดนี้นะคะส่วนถ้าจอดรถก็คือจะเป็นจุดโน้นนี่แล้วรถเข็นเลี้ยงสวยมากดูดิ เดี๋ยวเราไปประดับไฟเห็นเต็นท์ละไหมแต่มุมต้นเนี้ยสวยมาก มุมของเรามุมเราอยู่นู่น
โอ้โหมัน
ของเราคือ feel
เด่นมากเลยพัดลมไก่โป๊ะเนี่ย
พัดลมเด่นจริงๆชมพูชมใจแต่มีเรามีชิงช้าแล้วเรามีชิงช้านี่
เรามี เราต้องประกอบไฟก่อน
มาแล้วจ้ามาก็ทุก อันนี้คือ รอบนี้มีคนจุดเตา อันนี้เด็กจุดเตาที่ไหนคะ
เดอะแคมป์
<laughs>
ตะนาวศรีครับ
อันนี้คือเราสั่งกี่ชุด
อ่าสองชุด
2 ชุด 2ชุดนะคะก็ได้ประมาณนี้เลยอันนี้คือ
ผักสองชุด
แบบเนี้ยหนึ่ง
อ่า นี่
ก็2ชุดนะคะก็คือแบบเขาแบ่งอย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งให้เราแล้วก็ผัก2น้ำซุป2อย่าง2อันนี้ข้าวโพดเราซื้อมาเองจากที่ร้านนั่นแหละแต่
อ่า
แยกต่างหาก
ต้องเข้าใจว่าหมู
เป็นฝ่ายก็ที่แคมป์
มันแพงต้องเข้าใจ
นะจะเราเร็วเขาหิวแล้วหิวแล้ว
มันมีพลาสติกแม่
ตะเกียบอะไรอ่ะ
แม่ ไม่บอกโถเลย
เอาจริงดิ
หมดกันไหมครับ
นะเราก็ยังสั่งเซเว่น
ใช่
เกาะช้างเกาะล้านเนี่ย สะดวกสบาย
เราอยู่ไหนเราก็หามันไม่ได้
ก็
คนตอนนี้เรากำลังจะไป ตลาดห้วยน้ำใสนะคะ ซึ่งเรามาสวนผึ้งเราไม่เคยแวะเลย แต่ทางคือธรรมชาติมาก
เขาเปิดไปกี่โมงมันตลาดห้วยน้ำใส
4 โมงอาจจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน <laughs> เวทน้ำหนักหน่อยใช่ไหม ว้าว
<laughs>
ได้ใช่ไหมคะคุณพี่
โอ้ ตอนนี้เราก็ไปตลาดนะฮะ
ว้าว โอเคได้ค่ะตรงนี้ละตรงนี้ละค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากฟรีเหรอ
อ๋อมียำผักกูดด้วยนะ
อ๋ออเมริกาโน่เย็นป่ะ
ยำผักกูดอ่ะ
อันนี้เราก็มาที่หมู่บ้านห้วยน้ำใสอันนี้คาเฟ่ชื่ออะไรอ่ะ
คาเฟ่ชื่ออะไรอ่า
Coffee Max โอเค Coffee Max นะคะ ก็คือในหมู่บ้านห้วยน้ำใสอันนั้นเราไม่เคยมาตรงนี้เลยเนาะ
ใช่
เราก็มาจากที่ร้านแคมป์เดอะแคมป์ตะนาวศรี
ใช่ ผ่านมาประมาณ23 กิโลจากแคมป์ที่เราพัก
ก็ประมาณ20 นาทีอ่ะอันนี้อเมริกาโน่อ่ะเขาก็เสิร์ฟมาแบบนี้ทุกคนน่ารักมากทริปนี้ก็น่าจะลากันด้วยที่นี่แล้วเนาะ
ใช่
สรุปที่ร้านของเราค่ากางเต็นท์เท่าไหร่นะ200
คนละ200ต่อคนต่อคืน
200 บาทต่อคนต่อคืน แล้วที่นี่เหมือนไม่เห็น Wi-Fi เขามี Wi-Fi ไหม
ไม่มีไฟ
ไม่มีแต่สัญญาณโทรศัพท์มีครบทุกเครือข่าย แล้วก็ห้องน้ำมีสองจุดสะอาดมาก แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแค่นั้นเอง
ห้องน้ำเขาทำความสะอาดตลอดเวลา
ใช่ มีจุดต่อไฟ มี รถเข็น แล้วก็องค์อาหารหมูกระทะอะไรเงี้ยแต่หมูกระทะเราคิดว่า
เซเว่นที่สำคัญมีเซเว่นนะทุกคน
ใช่อ้าวจะไม่ส่งถึงแต่หมูกระทะน้อยไปนิดนึงสำหรับเราสองคนนะคะเรามากันสามคนเราก็สั่งสองชุดซึ่งไม่อิ่ม <laughs> เราต้องสั่งเซเว่นเข้ามาเพิ่ม
อืม อืม
โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวทริปหน้าปีใหม่จริง ๆ แล้ว
อืม
เราจะไปไหนติดตามชมกันได้ค่ะ ขอชิมอเมริกาโน่ส่งท้าย เข้ม
จริงเหรอ
เข้ม
โอ้
อ่ะโฟกชิมเป็นไง
โหเข้มแบบ
เป็นไง
อเมริกาโน่พวกเข้ม
นะคะวิวประมาณนี้เลย โอเคมาก นี่เขาก็จะมีวิวน้ำแบบนี้ด้วย โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย